แฟนบอลผีแดงว่าไงกันบ้างกับไลน์อัพชุดใหม่ เมื่อ The Express สื่อดังอังกฤษออกมาคาดการณ์ สิบเอ็ด นักเตะตัวจริงของแมนยูไนเต็ดรองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก ที่จะใช้สู้ศึกในฤดูกาลหน้าออกมาแล้ว หากว่าทีมคว้าสี่นักเตะดังที่เป็นเป้าหมายมาร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ได้จริงๆ ตามข่าวที่ออกมา โดยนักเตะที่ว่ามาจาก สี่ ตำแหน่ง เริ่มจากจานลุจิ โดนารุม่าผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลีของเอซีมิลาน ตามมาด้วยราฟาเอล วารานกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสของเรอัลมาดริด ส่วนในแดนกลางมีชื่อของดิแคนไรท์กองกลางทีมชาติอังกฤษของเวสต์แฮม ส่วนคนสุดท้ายคือเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ศูนย์หน้าทีมชาตินอร์เวย์ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่กำลังเนื้อหอมแบบสุดๆ โดยสื่อดังกล่าวออกมาจัดทีมใหม่ของแมนยูที่จะใช้ในฤดูกาลหน้าออกมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีหน้าตาดังนี้ ผู้รักษาประตู จานโดจิ ดูนารุม่า กองหลังอารอนบาร์บิซาก้า แฮร์รี่แม็กควาย ราเฟลวาราน ลูคชอ กองกลางตัวรับ ดิแคนไรท์ สกอตแม็กโทเมเน่ กองกลางตัวรุก เมสันกรีนวูด บูโน่เฟร์นันด์ มาคัสรัชฟอร์ด กองหน้า เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ จากไลน์อัพที่ออกมานั้นหมายความว่า ในตำแหน่งนายทวารดีนเฮนเดอร์สันจะหลุดไปเป็นมือสอง และทีมอาจจะตัดสินใจขายดาวิด ดิเคอาในด่านชาวสเปนออกไป ส่วนในแดนกลางพอป็อกบาอาจถูกขายเช่นกัน หากดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ ส่วนในรุกแมนยูก็จะไม่ทุ่มซื้อเจดอนซานโชในตำแหน่งปีกขวา แต่จะนำงบประมาณไปล่าตัวฮาแลนด์เพื่อให้ได้มายืนเป็นกองหน้าตัวเป้านั่นเอง โอเลกุนนาร์โซชา ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีผลงานการคุมทัพปีศาจแดงในฤดูกาลนี้ถือว่าสอบผ่าน หลังจากตอนนี้รั้งอันดับ สอง ในศึกพรีเมียร์ลีกและผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายยูโรปาลีก แต่อย่างไรก็ตามแมนยูยังคงต้องเสริมทัพอีกในซัมเมอร์นี้ หากต้องการกลับมาลุ้นแชมป์ใน สาม ซีซั่นหน้า และมี สาม ตำแหน่งที่ต้องการซื้อจะมีใครบ้างไปดูกันครับ หนึ่ง เซนเตอร์แบ็ก แมนยูไนเต็ดทำประตูได้ถึง ห้าสิบหก ลูกในลีกฤดูกาลนี้ โดยเป็นรองแค่จ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ยิงไป หกสิบสี่ ประตู ความดีความชอบส่วนหนึ่งต้องยกให้กับบรูโน่ เฟร์นันด์ที่เข้ามาขับเคลื่อนเกมได้อย่างยอดเยี่ยม แต่อย่างไรก็ตามในเกมรับดูเหมือนจะยังมีปัญหา หลังเสียไปถึง สามสิบสอง ประตูจาก ยี่สิบเก้า นัด โดยเฉลี่ยแล้วโดนยิง หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อ หนึ่ง นัด ขณะที่แมนซิตี้เสียไปเพียง ยี่สิบเอ็ด ประตูจาก สามสิบ นัด จุดที่แมนยูควรแก้คือ ซื้อเซนเตอร์แบ็กคนใหม่มาจับคู่กับแฮร์รี่แม็กควายเนื่องจากวิกตอร์เดเดเลฟกับเอริกบายี่ผลงานยังไม่คงเส้นคงวา ปีศาจแดงตกเป็นข่าวกับเซนเตอร์แบ็กหลายคนทั้งชูสกุนเด้ของเซบีย่า ราฟาเอลวารานของเรอัลมาดริด เปาตอเรสของเบเรียล แต่คนที่น่าสนใจที่สุดคงเป็นคาริดูคูลิบาลีของนาโปลีที่มีความแข็งแกร่ง รวมถึงเล่นได้อย่างเหนียวแน่นทั้งลูกกลางอากาศและภาคพื้นดิน สอง กองกลางตัวรับ ในฤดูกาลนี้โซชาให้เฟร็ดกับสกอตต์แม็กโทมิเน่เป็นคู่กองกลางตัวหลักที่คอยตัดเกมร่วมกัน โดยมีมาติชคอยสอดแทรกลงมาเป็นตัวจริงในบางนัด อย่างไรก็ตามแมนยูไนเต็ดควรหากองกลางตัวรับคนใหม่ที่สามารถทำได้ทั้งตัดเกมและช่วยเติมเกมในแนวรุกได้ด้วย หลังจากเฟร็ดและแม็กโทมิเน่ยังทำได้ไม่ค่อยดีในจุดนี้ นักเตะในตำแหน่งนี้ที่น่าสนใจคือดิแคนไรท์กองกลางทีมชาติอังกฤษ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญช่วยให้เวสต์แฮมทำผลงานได้ดีในซีซั่นนี้ หลังลงเล่นให้กับขุนค้อนครบทุกนาทีในลีก ยิงเป็นหนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ ไรท์เป็นกองกลางตัวรับที่ตัดบอลได้เยี่ยม แถมครองบอลผ่านบอลและทำเกมได้ดีอีกด้วย นอกจากนั้นยังทำสถิติเป็นนักเตะที่เลี้ยงกินตัวคู่แข่งสูงที่สุดในลีกฤดูกาลนี้ด้วยจำนวนสูงถึง แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สาม ปีกขวา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมีปัญหากับปีกขวา หลังทั้งแดเนียลเจมส์กับเมสันกรีนวูดทำผลงานไม่คงเส้นคงวา ขณะที่อามัดดิยาโลก็ยังเด็กเกินไป ที่จะให้มาเสริมทัพในจุดนี้ เจดอนซานโชปีกตัวเก่งของดอร์ทมุนด์จึงเป็นเป้าหมายเสริมทัพของแมนยูไนเต็ดมาได้สักระยะแล้ว แต่ก็ชวดไปในซัมเมอร์ปีที่ผ่านมา ดอร์ทมุนด์ต้องการค่าตัวของดาวเตะรายนี้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยแปด ล้านปอนด์ ส่งผลให้ปีศาจแดงต้องยอมถอยทัพในที่สุด อย่างไรก็ตาม แมนยูจะกลับไปเดินหน้าเอาจริงเอาจังล่าซานโชอีกครั้งในซัมเมอร์นี้ และค่าตัวคงถูกลงกว่าที่ดอร์ทมุนด์เคยตั้งไว้เมื่อปีที่แล้ว เมโทรสื่อในอังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดการเจรจาปล่อยเดียโกดาโลไปเอซีมิลานด้วยสัญญาถาวร ดาโลถูกรอสโซโนลี่ยืมตัวไปใช้งานและทำผลงานได้ดี และนักเตะก็ทำผลงานได้ดีกับยอดทีมของอิตาลีด้วยการลงสนามไป ยี่สิบสี่ นัดในทุกรายการ จนมีข่าวว่ามิลานอาจจะขอเจรจาในการขอซื้อนักเตะแบบถาวร ล่าสุดเมโทรรายงานว่าเอซีมิลานได้เริ่มต้นเจรจากับปีศาจแดงถึงโอกาสในการดึงดาโลไปร่วมทีมแบบถาวรแล้ว ซึ่งคาดว่าค่าตัวจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านปอนด์เท่านั้น สำหรับดาโลวัย ยี่สิบสอง ย้ายจาก เอสซีปอร์โตมาเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่าตัว สิบแปด ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แต่นักเตะหลุดจากทีมตัวจริงของโซชา ก่อนถูกปล่อยให้มิลานยืมตัวใช้งาน แม้ก่อนหน้านี้โซชาจะแย้มว่าอาจดึงนักเตะกลับมาใช้งานในฤดูกาลหน้าเพื่อแย่งตำแหน่งกับวานบิซาก้า แต่ดูเหมือนดาโลอยากเล่นในอิตาลีมากกว่า เพราะโอกาสลงสนามเปิดกว้างกว่าที่อังกฤษ สปอร์ตสื่อดังสเปนรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเดินหน้าติดตามสถานการณ์ของอุสมันเดมเบเล่แนวรุกบาร์เซโลนาอย่างใกล้ชิด เมื่อหน้าร้อนที่ผ่านมาปีศาจแดงตกเป็นข่าวกับปีกขวาวัย ยี่สิบสาม และมีรายงานว่าทีมดังจากอังกฤษพยายามติดต่อนักเตะให้ย้ายไปเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ไม่ประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตามสปอร์ตรายงานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าแมนยูไนเต็ดยังคงติดตามสถานการณ์ของแข้งทีมชาติฝรั่งเศสอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะสัญญาของนักเตะที่จะหมดลงในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง นี้ สำหรับเดมเบเล่กลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้ง โดยช่วงที่ผ่านมาเป็นแกนหลักของอซูกราน่าหลังจากนักเตะสลัดอาการบาดเจ็บและฟิตลงสนามได้อย่างต่อเนื่อง ได้รายงานระบุว่าปีศาจแดงพร้อมเดินหน้าเจรจากับบาร์เซโลนาและมีการเตรียมข้อเสนอให้กับเจ้าบุญทุ่มพิจารณาในหน้าร้อนนี้ไว้แล้ว อย่างไรก็ตามโรนัลด์คูมันนายใหญ่ของบาร์เซโลนาชื่นชอบปีกรายนี้และมีโอกาสให้สโมสรเดินหน้าขยายสัญญากับนักเตะ กระนั้นปัจจัยสำคัญคงหนีไม่พ้นเรื่องค่าแรงและโบนัสต่างๆ เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าบาร์ซ่าเป็นหนึ่งในสโมสรที่เจอผลกระทบของโควิด สิบเก้า อย่างหนัก และอาจเป็นปัญหาในการขยายสัญญากับนักเตะ แดเนียล เจมส์ปีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาปฏิเสธข่าวที่เขาเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เด็ก แต่ยอมรับว่าเคยติดตามเชียร์เชลซีตั้งแต่ตอนที่ย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดตามรายงานจากลิเวอร์พูลแอคโค แดเนียล เจมส์โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับสวอนซีซิตี้จนทำให้ปีศาจแดงตัดสินใจทุ่ม สิบห้า ล้านปอนด์คว้าตัวมาร่วมทีมเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า ด้วยสัญญา ห้า ปี ในช่วงที่เขาย้ายมายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมีกูรูรายหนึ่งทางสกายสปอร์ตได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเจมส์นั้นเป็นแฟนลิเวอร์พูลมาก่อน ซึ่งทำให้เขาต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้ผ่านทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรว่า ตอนที่ผมเซ็นสัญญากับแมนยูผมจำได้ว่ามีนักวิเคราะห์คนหนึ่งทางช่องสกายสปอร์ตซึ่งจำไม่ได้แล้วว่าเป็นใครออกมาบอกว่าผมเชียร์ลิเวอร์พูลซึ่งผมไม่เคยเชียร์พวกเขาเลย และก็ไม่ได้ต้องการจะออกมาประกาศว่าผมเชียร์เชลซี มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ตอนที่ผมเริ่มเล่นฟุตบอลกับทางสวอนซีเชลซีคือทีมที่ผมติดตาม แต่ก็ไม่ได้ลงเอยด้วยการเชียร์พวกเขาอย่างจริงจังนัก ผมชอบดูพวกเขาเล่นในตอนที่ยังเป็นเด็ก อย่างเอเดนอาซา ควนมาต้า และดร็อกบา นี่คือนักเตะที่ผมชื่นชอบ ซึ่งคุณโตมากับนักเตะเหล่านี้ มันจึงเป็นเรื่องค่อนข้างแปลกที่ผมต้องเจอกับพวกเขาในนัดแรกของฤดูกาล ซึ่งก่อนเกมผมไม่คิดว่าตัวเองจะได้ลงสนามด้วยซ้ำ มาริโอ โรเบโย มือขวาของออสการ์ ตาบาเรส เทรนเนอร์ทีมชาติอุรุกวัยออกโรงแนะนำเอดิสัน คาวานี่ ดาวยิงตัวเก่งของทีม ให้ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กองหน้าวัย สามสิบสี่ จะหมดสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาลนี้ แต่ก็มีออปชั่นต่อสัญญาอีกหนึ่งปี ทว่าในช่วงที่ผ่านมามีกระแสเรื่องย้ายทีมออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการที่หลุยส์คาวานี่ผู้เป็นพ่อเผย ลูกชายไม่มีความสุขในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด โดยโอกาสที่ไม่ได้ลงสนามมากเท่าที่ควร และเป็นแค่ตัวสำรองเกือบตลอด ทำให้โรเบโยแนะนำคาวานี่ว่าควรจะย้ายออกจากทีมดีกว่า มันจะช่วยทีมชาติได้นะ ถ้าคาวานี่ไปเล่นกับโบคาจูเนียร์หรือที่ไหนก็ตาม ความสำคัญแรกคือเขาจะต้องได้ลงเล่นในที่ที่เขารู้สึกสบายใจและเป็นการแข่งขันที่ดี ถ้าเขาอยู่ที่นี่มันคงเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆ แต่ถ้าเขาไม่สบายใจเขาจะไม่ทนกับมันมากเกินไป มันดีสำหรับเราหากคาวานี่ได้เล่นในที่ที่เขาสบายใจที่สุด แต่มันไม่แตกต่างกันสำหรับผม ไม่ว่าจะเป็นที่โบคาหรือที่อื่น เขาอาจจะดีกว่านี้ เราต้องการให้เขาทำจังหวะและการหาทางแข่งขันกับตัวเอง